ครับผม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ ก็เดี๋ยวมาวัดกันดูนะฮะ มันเมตร 20 หรือมันเมตร 30 กันแน่นะฮะ เดี๋ยวมาวัดร่องนะฮะ ไหนๆ ก็เสร็จงานแล้ว โอเค ดับเครื่องก่อนนะครับ เราพกตลับเมตรมาด้วยนะครับ หลายคนถามว่ารถใหญ่มันทำร่องประมาณเมตร 20 30 ได้ไหมนะครับ เดี๋ยววัดให้ดูนะฮะ ตลับเมตรนะครับ กึ่งกลางร่องนะครับ FC ดูเหมือนร่องใหญ่แต่มันหลอกตานะครับพี่น้อง นี่ เดี๋ยวผมกดให้ดูครับ เอ้า ไม่ถึงเมตร 20 เมตร 10 นี่ฮะ ดูจุดนี้นะครับ เอาประมาณเมตร 20 นะครับผมเนาะ ร่องประมาณเมตร 20 นะครับ แต่ดูมันอ้วนมันหลอกตาครับ เดี๋ยวมาดูร่องอื่นบ้างครับ อันนี้ร่องแรกครับ อันนี้เมตร 20 ครับ โอ้ ลม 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 สันร่องคูร่องประมาณเมตร 20 นะครับ FC เมตร 20 ก็คือรถเล็กทำรุ่นมันนี่มันจะเข้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวผมว่า ลม ลมพัด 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 โอเค มันไม่อยู่ มันเบรกไม่อยู่นะครับ โอ้ ลม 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 เอาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจับให้ดูครับ นี่ กึ่งละ อย่างนี้ครับมานะครับ ไม่ได้เลื่อน ตรงนิ้วผมนะครับ กลางร่องนะครับ นี่ เมตร 20 เอาอยู่แล้ว นี่ เมตร 20 นะครับผม FC นี่เลย ร่องเมตร 20 เท่ากับรถเล็กนะครับ แต่รถเล็กเนี่ย ก็คือร่องมันจะเตี้ยกว่านี้ แต่เราพยายามขุดท้องร่องเหมือนลงผ่านสามนะครับเนาะ เวลาฝนตกมันก็ยุบลงครับ ยุบลงประมาณครึ่งนึงอะนะฮะ ดินก็จะมานี่กลบตรงช่วงนี้ครับผม มันก็จะตื้นลงมา มันก็จะทำเป็นร่องระบายน้ำได้ดีนะครับผมเนาะ แต่ถ้าคูเล็กเนี่ย ยกเตี้ยแล้วยิ่งเตี้ย มันก็ขังน้ำ หรือภาษาบ้านๆ มันหึมน้ำนะพี่น้องเนาะ มันหึมน้ำ มันหึมน้ำ น้ำอุ้มอยู่ใต้มันระบายไม่ดีนะฮะ หัวมันก็จะเฉาแห้ง ต้นมันก็จะเฉาแห้งนะครับ ออกมาประมาณนี้ครับผม เดินดูงานครับผม ตรงไม่ตรงก็อยู่ได้ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ร่องกับพี่ M70 ของเรานะครับ โอเค เมตร 20 นะครับผม ร่องนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวกลับไปกินข้าวแล้วก็ต่ออีก 8 ไร่ครับผม แล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้ไถจะเสร็จหรือเปล่านะครับ เพราะว่างานไถเราก็ไม่รู้ว่าจะร่องทันไหม เพราะว่าคนงานมาปลูกไม่ทันนะครับ โอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับ ร่องเมตร 20 ครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้ฮะ สวัสดีครับ